กลับมาสู่ The Reviewer ในช่วงที่สองนะครับช่วงนี้เราอยากพูดถึงเรื่องวงการ
เวอ ร์
network ของอาจารย์สุภเดชกันหน่อย
ไม่ใช่ของผมคนเดียว
วงการนี้นะครับเป็นวงการที่พูดถึงการเดินระบบสายเพื่อจะทำเครือข่ายนะครับที่ปัจจุบันนะฮะแทบทุกบ้านที่ต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ย
อืม
ครับ
ต้องมีทั้งหมดแหละครับ Wi-Fi router ครับ
มี
ตอนเน็ตไร้สายกันนะใช้งานก็จะคล่องตัวหน่อยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับด้วยความเสถียรภาพของระบบยังไงก็ยังต้องเป็นสายแลนฟับ
อ่า นี่
สายแลนในวันนี้ที่ผมจะมารีวิวและนำเสนอกันนะครับใน The Reviewer นะครับเป็นสายแลนยี่ห้อที่มี
ครับผม
Market Share มากที่สุดในเมืองไทย
ครับ
เขาเรียกว่าสายแลน Link Link นี่เป็นแบรนด์อเมริกานะครับซึ่งในเมืองไทยเรานี่ก็นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายโดยบริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชนด้วยมาดูกันนิดนึงว่ามันดีจริงหรือเปล่า
อ่า
อาจารย์สุประเดชจะเป็นผู้แถลงไขในเรื่องนี้ครับ
ครับผมทีนี้นะฮะรายการเราคงจะพิสดารนิดนึงนะฮะเพราะว่าทุกทีเราเอาสินค้าไอทีมารีวิวครั้งนี้เราเอาสายแลนมารีวิวแล้วก็การใช้งานสายแลนเนี่ยคือ network หลักที่เราเรียกว่าเดินกันในบ้านในที่ทำงานแล้วก็ในบรรดาที่ต่างๆที่เพราะว่ามันสามารถขยายต่อได้อย่างง่ายดายที่สุดนะฮะแล้วก็ราคาประหยัดที่สุดเลยทีเดียวนี่อยากจะให้ดูข้างในสายแลนกันหน่อยนะฮะว่ามันมีหน้าตายังไงกันบ้าง
ครับ
สายแลนเนี่ยประกอบด้วยข้างในนะฮะก็คือเป็นสายทองแดงทั้งหมดแปดเส้น
อืม
แปดเส้นทั้งหมดสี่คู่แล้วจะทำการเรียกว่าตีเกลียวหากันนะฮะ
อ่า อ่า
เวลาที่มันส่งข้อมูลเนี่ยจะส่งข้อมูลผ่านสายทองแดงพวกนี้
โอ้คือถ้าจะดูคุณภาพต้องดูจากตัวข้างในสายเลย
นี่ ดูข้างในนะฮะ
มีอยู่สี่สี
อ่า
อ่า
และอันนี้คืออะไรโทษนะมันมีเป็นเหมือนลุงเป็นเป็น
อันนี้ อันนี้เป็นด้ายเอาไว้นำร่องเฉยๆครับไม่ได้ไม่ได้ใช้จริงก็เดี๋ยวกระตุกออกไปทิ้งไปก็ได้ฮะ
สายฝอย อ๋อนี่มีได้นำโลก เกี่ยวอะไรกับพวกยายแก้วนำแสงไหมใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกียว
ไม่เกี่ยวเลยนะ
ไม่เกี่ยว
นี่
อ่ะทีนี้ครับ วิธีวิธีที่เราดูสายแลนว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ย
อ่าดูไง
ดูหลายจุดด้วยกันอย่างที่หนึ่งก็คือคุณภาพของตัวพลาสติกหุ้มข้างนอก
ครับ
อ่าก็คือว่าเวลาเราใช้งานสายแลนเราติดตั้งภายในอาคารเนี่ยบางทีมันไปโดนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนหรือมันไปอยู่ใต้ฝ้าใต้พื้นดินอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันทนความร้อนไม่ได้เนี่ยมันจะกรอบง่ายมากแล้วมันจะมีผลต่อสายข้อมูลข้างใน
โอ
อ่าเดี๋ยวผมจะมีสายแบบว่าเรียกว่าคุณภาพไม่ค่อยดีมาเทียบกันดูนี่
้ นี่นี่นี่
อ่า
สังเกตเลยนะฮะว่าเอาอย่างนี้คือจับดูก่อนจับคุณภาพสายข้างนอกดูก่อน
อืม
ฮะ
อ่าจะเห็นจะเห็นได้ว่า
โอ้ ไม่เหมือนกันจริงความแข็ง
ความแข็งแกร่งของผิวข้างนอกของตัวชิวของสายเนี่ย
นี่นี่นี่
เออ
มันจะต่างกัน
คือฉนวนหุ้มเนี่ยมันมีความแน่นผิดกันอันนี้มันจะดูยุบยุบย้วยย้วยดูหลวมหลวมอยู่ข้างใน
อ่า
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 เอออันนี้แน่นเลย
แน่น
ครับผมอันที่สองก็คือทองแดงมีเกรดนะฮะโดยที่ทองแดงที่เราใช้งานเนี่ยเกรดยี่สิบสี่ เอ ดับเบิลยู จี ด้วยกัน
เป็นยังไงฮะ
อืม
ก็คือเป็นเกรดค่อนข้างสูง
อ่า
ทีนี้ครับพวกสายไม่ค่อยดีพวกนี้เขาจะให้ทองแดงมาน้อยพอ
อ่า
ครับ
ให้ทองแดงมาน้อยเพราะว่าต้องการประหยัดต้นทุนไง
อ่
อืม
พอประหยัดต้นทุนเนี่ยเวลาที่เราปอกออกมาดูนะฮะ
า
ฮะ
เราสังเกตว่าพวกนี้จะเปรียบเสมือนสายแลนที่ไม่มีพลังในการอยู่ตัวคือเราดัดเนี่ยมันมันก็แบบว่ามันจะนุ่มนิ่มกว่าแบบว่าดัดดัดไม่ค่อยไปอย่าง
อ่า
มันดูบางๆ
เงี้ยฮะ
อ่า
มันดูบาง
อ่ะ
แล้วถ้าเกิดในตัวนี้แข็ง
เออ
ๆแข็ง
อ่าอันนี้นุ่มนิ่มเออจริงจริงจริง
อืมเกรดของทองแดงที่จะไม่เหมือนกัน
นี่
อ่าคือเอาความรู้สึกเราวัดง่ายๆเหมือนกับเขาให้ทองแดงมาเยอะ
อืม
เส้นหนากว่าแข็งกว่า
อย่างนี้ไปขายภาคใต้ไม่นี่ไม่ได้นะเนี่ย
อ่า ทำไมครับ
ทำไมฮะ
ก็ไม่ยอมมาทองแดงเลยเราต้องการทองแดงเยอะ
เฮ้ย
เรื่องไม่ไรจังหู้เลย
คนละทองแดงกัน
ๆเออ
ในเรื่องของสายแลนนะฮะมีอีกมาตรฐานหนึ่งที่ต้องใส่ไว้นะครับนั่นคือมาตรฐานชื่อว่า ซี เอ็ม อาร์ ครับมาตรฐาน ซี เอ็ม อาร์ เนี่ยเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะฮะเวลาที่เราติดตั้งสายเนี่ยเข้าไปในอาคารเช่นออฟฟิศบ้านพวกนี้เนี่ย
อืม ครับ
อ่า
มันเป็นมาตรฐานความปลอดภัยเพราะว่าถ้าเกิดมีการเอ่อเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้น
เพลิงไหม้
อ่า
เพลิงไหม้เกิดขึ้นนะฮะลองจินตนาการว่าสมมติมีเพลิงไหม้ในห้องสักห้องบัญชี
อืม
แล้วข้างในมีคอมพิวเตอร์อยู่อะไรพวกนี้นะ
ฮะ
อ่าอ่า
สายแลนอยู่บนเพดานเนี้ย
แต่ว่าสายแลนเนี่ยจะต้องทำการลากไปทุกห้องของทุกตึกใช่ไหมครับ
เออ
ดังนั้นมีความเป็นไปได้ที่ไฟจะลามไปที่สายแลนแล้วสายแลนนั้นจะนำไฟไฟขึ้นไปบนฝ้า แล้วก็ลามต่อไปยังห้องอื่นๆ รวมไปถึงนะฮะเรื่องของเอ่อเวลาเผาเนี่ยสารระเหยที่ออกมาจากตรงนี้เป็นภัยต่อมนุษย์หรือเปล่า
ฮะ ครับ
อ่าโดยที่มาตรฐาน
อ๋อ
ซี เอ็ม อาร์ เนี่ยจะบอกว่าเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นเนี่ยการลามของไฟจะได้ไม่เกิน สิบสอง ฟุตหรือว่า สาม เมตรเท่านั้น
คือไงมันจะตั้งตัวตัดไว้เลยเหรอว่าพอถึงสามเมตรตัดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้นคือพูดง่ายคือว่าเวลาเกิดการลามมันจะลามยากมาก
อ่า
อ๋อมันจะไม่
อ๋อ
อ่า
ค่อยติดไฟอ่ะ
อ่าอ่าอย่าคุยอย่าคุยทดลองดีกว่าอ่
นี่
ทดสอบกัน
นี
า
เล่ย
เราขออนุญาตจุดไฟเผาเลยแล้วกันเดี๋ยวนะก่อนจุด
เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนจุดไฟต้องขึ้นเพลงนี้ก่อนตึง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 
คือทำไมอ่ะ
จุดไฟใส่เท้า
โอ้โห
อ้าวพี่เอาเท้าพี่มาเลยมามามา
นี่
ฮะ
มันไม่เก่าไปเหรอเพลงเนี้ย
โอ้โหท่านน่ากลัวทุ่งนะ
อ่านี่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 
ทีนี้ครับด้วยมาตรฐาน ซี เอ็ม อาร์ เนี่ยจะให้สายแลนเนี่ยไม่ยากกว่าปกติมากๆนะฮะ
ฮะฮะ
นี่ครับนี่คือการลามของมันนะฮะ
โอ้ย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 
เห็นไหมเห็นไหมไฟเริ่มดับแล้วเห็นไหมฮะ
เออ เออมันไม่มันไม่ติดแล้วมันไม่ลามนะ
มันดับด้วยตัวมันเอง มันไม่ติดแล้วมันไม่ลามฮะ
เฮ้ยแปลกอ่ะเฮ้ยแล้วกลิ่นมันอ่ะที่เขาบอกว่าไม่ทำลายสุขภาพอ่ะกลิ่น
เออ ทำไมฮะ ฮะ
อย่าไปดม
มันหอมมากเลยนะ
ดมไปตายนะ
อย่า
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
มันไม่ใช่กลิ่นมะนาวหอมชื่นใจคนละอันกัน
อย่าไปดม โอ้
นี่ดูสังเกตนะฮะว่าเมื่อพอมีการเกิดการเผาขึ้นอ่ะ
นี่
ครับ
เหมือนกับพื้นที่บริเวณนั้นก็จะกรอบกรอบกลายเป็นผงไปเลยแล้วก็จะไม่เกิดการลามต่อ
อืม
โอ้
ทีนี้ครับผมเพื่อเป็นการให้ความมั่นใจว่าความถี่ของสายเนี่ยมีผลต่อการ Copy ไฟล์การส่งข้อมูลจริงเนี่ย
ครับ
เราก็เลยจะทำการ Copy ไฟล์ระหว่างโน้ตบุ๊กสองเครื่องให้ดู
อืมเราอย่ารีรอมาทดสอบกันเลยดีกว่านี่
อืม ครับ
นี่
เราใช้สายแลนกับโน้ตบุ๊กสองเครื่องนะครับสเปคใกล้เคียงกันเราใช้ลิงก์นะซึ่งเป็นสายแลนที่วันนี้เราจะมาทดสอบกันเปรียบเทียบกับสายแลนไม่ได้มาตรฐานทั่วไป
อืม
อ่านะซึ่งเมื่อกี้นี้เห็นกันไปแล้วว่าทองแดงข้างในอ่อน
ใช่
อ่าจะลองดูว่าเมื่อทางกายภาพมันอ่อนเนี่ยในเชิงการใช้งานเนี่ยมันช้ากว่าแค่ไหนอ่า
ครับผมทีนี้นะฮะรูปแบบการทดสอบก็คือว่าเราจะใช้สายยาว แปดสิบ เมตร
ครับ
ที่ต้องให้ยาวๆขนาดนี้เพื่อที่ว่าให้เห็นของการลอสของสัญญาณเวลาเราส่งข้อมูลออกไปจากเครื่องหนึ่งไปเครื่องหนึ่ง
อ๋อ
ไฟล์ใช้ Copy เป็นไฟล์ภาพยนตร์ไฟล์วิดีโอนี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย
ขนาด ไฟล์รายการเราถ่ายเองนี่แหละ
เออเออเอารายการเรานะโอเคแม่
แหม ครับผมขนาดของไฟล์คือ เก้าร้อยสิบสอง เมกนะฮะก๊อปผ่านเครือข่ายความเร็ว หนึ่งร้อย เมกะบิตครับ
อืม
นี่
อ่าโดยที่ขออนุญาต
อ่ามา
ก๊อปผ่านสายที่แบบไม่ได้มาตรฐานก่อนอ่าทีนี้ไฟล์ต้นต้นฉบับอยู่ทางนี้
นี่นี่
อืม
จะก๊อปจากเครื่องนี้
ไปเครื่องนี้
ไปเครื่องนี้ครับ
เออ
Copy ด้วยโปรแกรมชื่อว่า Terra Copy เร่งความเร็วของการ Copy ให้มันสูงสุด
โอ้นี่ใช้ซอฟต์แวร์ช่วยด้วย
เราเราจะได้ เราจะได้แบบว่าให้เห็นตัวเลขไปเลยเพราะว่าตัวโปรแกรม Terra Copy จะมีตัวเลข status ขึ้นมาระหว่างการ Copy ด้วยว่า Copy ด้วยความเร็วเท่าไหร่อยู่
อ่า
โอ้ฟังดูน่า
อ้าว
นี
เลื่อมใสศรัทธามาก
่
อ่า
ระหว่างนี้อ้าวกด start now ครับ
ครับผม
พุชชุบนี่
นี่เอาสิ
ไปยังครับ
ไปเรียบร้อยแล้วครับผมความเร็วในการ Copy ก็
ไปแล้ว
พูดพูด
กำลังค่อยๆขึ้นไปนะฮะไต่ระดับไปตึ๊ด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 
โอ้นี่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 ไฟกำลังวิ่งอยู่ไฟกำลังวิ่ง
ฮะนะจากการคำนวณคร่าวๆไฟล์ขนาด
ฮะ ฮะ
เก้าร้อย กว่าเมกบนความเร็วแบบสิบทับร้อยเมกะบิตเนี่ยจะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณหนึ่งนาทีกับอีกแล้วแต่วินาทีเนี่ยก็แล้วแต่
อ่
นี่แล้วแต่ความเร็ว
แล้วแต่ความเร็ว
านี่สุดยอดแมสถิติหนึ่งนาทีกับแล้วแต่วินาที
เออ
หนึ่งนาทีกับอะไรก็แล้วแต่
เสร็จสิ้นเวลามานะฮะกับการ Copy ด้วยสายที่ไม่ได้คุณภาพนะครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่าตัวเลขอยู่ที่หนึ่งนาทีสามสิบวิครับผม
อ่
อ่าโอเค
อ่
าเป๊ะๆ
โอเค
า
เลยนะหนึ่งนาทีสามสิบวิ
เป๊ะๆนะ
ไปดูต่อ
ทีนี้มาดูการทดสอบบนสายของลิงก์บ้างไฟล์ Movie ตัวเดิมนะฮะเก้าร้อยสิบสอง
ครับ
เมกจะทำการ Copy
ลากมา
ที่โฟลเดอร์ปลายทางด้วยโปรแกรม Terra Copy นะฮะ
อ่า
Copy เสร็จเรียบร้อยปื๊ดนี่พอกดมอขยายโปรแกรมให้ใหญ่แล้วกด Start now
ไป
ไปเลยพรวด
ไปแล้วครับผม
แล้ว
พรวดพรวดอ่
นี
ความเร็วก็กำลังพิ
่
า
งวิ่งพุ่งพุ่งพุ่งไปนะฮะ
วิ่งไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าสายแลนลิงก์จะทำได้กี่นาทีกี่วิ
เดี๋ยวมาดูอันนี้กัน อ่านั่นคือ
เข้าเส้นชัยแล้วครับ
ปึ๊บ
อ่า
หนึ่งนาทียี่สิบสี่วินาทีครับ
โอ้
อ่า
เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน
ฮะ
หกวินาทีนี่มันหมายถึงชะตากรรมหรือชีวิตคนบางคนเลยนะฮะ
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
อันนี้ในเชิงที่เราดูกันแบบอุปกรณ์บ้านๆ
ฮะ
ถ้าอุปกรณ์ network ขั้นสูงที่มันเป็นวิ่งได้ประมาณหนึ่งจิกเนี่ย
หนึ่งกิกะบิตก็จะมีน่าจะมีความต่างยิ่งกว่านี้เห็นชัดกว่านี้
อืม
อ่า
เรื่องเล็กหนึ่งเรื่องครับของการทดสอบก็คือการทดสอบความถี่ในสายแลนครับผม
ครับผม
อืม
สายแลนทั่วไปเนี่ยฮะเช่นเป็นสาย แคท ไฟว์ อี เนี่ยจะรองรับความถี่ตามมาตรฐานคือหนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์เท่านั้น
อ่า
นี่พวกนี้นะฮะ
อืมอืม
อ่าแต่ว่าสายแลนของลิงก์ครับผมจะรองรับ
ฮะ
แคท ห้า อี เนี่ยรองรับสูงสุดถึงสามร้อยห้าสิบเมกะเฮิรตซ์เลยทีเดียว
โอ้ไปนู่นเลย
ไปนู่นเลย
พูดไปเดี๋ยวไม่เห็นภาพเราต้องทดสอบให้ดู
อืม แต่ว่าอืม
ว่าความถี่มันมากกว่ามันดีกว่ายังไง
อ่าแต่ว่าการทดสอบเนี่ยจะต้องทำขึ้นโดยห้องแลบเฉพาะทางแล้วมีเครื่องมือใช้ในการวัดความถี่ของสายโดยเฉพาะครับ
อืม
โอ
โอ้กา
้
อ๋อ
รทดสอบที่นี่อาจจะยากสักนิดหนึ่งนะ
อ่าไม่มีคำว่ายากเกินไปหรือไม่มีคำว่าปกปิดสำหรับท่านผู้ชมไทยรัฐทีวีเราต้องให้คุณเห็นครับแม้วันนี้ห้องเหลืองเราทดสอบไม่ได้แต่เราไปห้องแลบกันเลยดีกว่าโก้
ฮะ ครับ
นี่เดือดร้อนหนึ่งวิศวกรบริษัทอินเตอร์ลิงก์เลยคุณพานุวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าที่นัดกันไว้นะฮะ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ในสตูดิโอเรา test ไปแล้วเราเห็นว่าสายของลิงก์เนี่ยกับสายที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเวลาดาวน์โหลดไฟล์ต่างกันหกวินาที
อ๋อ ครับผม
ดูเหมือนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ในเชิงในเชิงแบบเวลาสั้นๆนะฮะ
ครับ
อยากจะ test ให้มันลึกซึ้งขึ้น
ครับผม
ต้องใช้อุปกรณ์อะไรในแลบบ้าง
อ่า อุปกรณ์ปกติใน lab ที่เราจะใช้กันอยู่นี่ก็จะใช้ของเครื่อง Fluke Networks
ฮะ
นะครับ จะก็จะใช้วิเคราะห์
ฮะ
ความถี่ของสายโดยเฉพาะ
โอ้อันนี้นี่เขายอมรับกันในแลบทั่วโลกเลย
ถูกต้องใช้เป็นตามมาตรฐานทั่วโลกครับผม
อ่าอ้าวงั้นเดี๋ยวขอเริ่มจากสายลิงก์ก่อนอ่านี่นะฮะสายลิงก์นะฮะ
ได้ครับ อ่า ปกติเราก็เครื่องก็จะมีทั้ง สองทางนะครับ จะมีตัวแม่กับตัวลูก
ฮะ อ๋อครับครับนี่ตัวนี้เอาไว้อ่านข้อมูลทั้งหมด
นะครับ ถูกต้องครับผม
อ่านะครับอ้าวเสียบเลยครับมาปั๊บ อ้าวลองดูครับมา
โอเค แล้วก็หลังจากนั้นคือเครื่องถูกเซตไว้หมดเรียบร้อยแล้ว เราเพียงแค่กด
ฮะ
test
นี่
นะครับ
เท่านี้เลย โอ
อา เครื่อ้งก็จะบอกเลยว่าสายตัวนี้ผ่านตามมาตรฐานของเครื่อง
อ่า
นะครับส่วน
แล้วมันบอกอะไรอีกฮะในนี้
บอกพวกนี้ก็จะเป็นค่าพารามิเตอร์ต่างๆของสายโดยเฉพาะ
ฮะอันนี้มันบอกความยาวไหมว่าสายมันยาวเท่าไหร่
อา ความยาวนี่จะบอกเราไปดูที่ length เลยว่ามันก็จะบอกว่าสายตัวนี้มีความยาวที่เท่าไหร่นะครับ
อ๋อ นี่ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด เมตรอ่านะฮะ
ถูกต้องครับผม อ่าแล้ว
โหมันรู้ความยาวด้วยเพราะว่ามันยิงข้อมูลวิ่งหากัน
ถูกต้องครับ
ทีนี้ผมอยากดูหน้าจอผลสรุปหน่อยว่าเอาแบบเป็นกราฟเป็นภาพเลยว่าไอ้ความถี่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่ว่าสูงกว่า
ครับผม
มาตรฐานทั่วไปเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมให้เข้าไปดูที่ค่า next เลยแล้วกันนะครับ
ครับ
อ่า เห็นจะสังเกตเห็นว่าเส้นสีแดงเนี่ยคือเส้น standard
อ่า
นะครับ ส่วนเส้นกราฟข้างบนเนี่ยคือค่าสายของลิงก์ที่ test ได้
อ๋อลิงก์เหนือกว่า standard
ถูกต้องครับผม
จึงไปไปกระจุกตัวกันอยู่ด้านบนนี้
ถูกต้องครับ
และไอ้นี่ที่เป็นความเข้มข้นของความถี่นี่มันก็กระจายไปจนถึงประมาณสักสามร้อยห้าสิบ
สาม
เมกะเฮิรตซ์นะฮะ
ครับ
อ่ะอันนี้ของมีมาตรฐานเอาขอของไม่มีมาตรฐานบ้าง
อา ได้ครับผม
อ่า อ่ามาเสียบฟับ
อา เหมือนเดิมเข้าขั้นตอนเดิมเราก็เพียงแค่กด test
ผลที่ได้ก็คือ พูดเลยอ้าว ทำไมมัน fail ซะงั้นล่ะครับ
เนื่องจากสายเนี่ยตัวเนี้ยเป็นสายที่มันไม่ได้ standard ทั่วโลกเป็นสายปลอมว่างั้นเถอะ
อ๋อสายราคาถูกอ่ะ
สายราคาถูกพูดง่ายๆครับผม
อ๋อนี่ขนาดระยะมันแค่ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรเองนะ
ครับผม
มันยัง fail เลยนี่ไม่ขนาดไม่ยาวด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอดูหน้ากราฟเมื่อสักครู่หน่อยว่ามันต่างกันไหมกับของที่ผ่านมาตรฐาน
อา โอเค เดี๋ยวมาดูค่า next นะครับ
อ่าโอ้โห ไม่ไม่มีความเข้มข้นเลย
ถูกต้องครับผม
อันนี้ถึงแม้ว่าเส้น standard อยู่ตรงนี้อยู่เหนือเหมือนกันแต่สังเกตดูฮะว่ากราฟสีต่างๆเนี่ยมันไม่มีความเข้มข้นเรียกได้ว่าความถี่มันไม่ได้
ถูกต้องครับผม
แม่วันนี้ขอบคุณคุณพานุวัฒน์มากทำให้รู้ว่าเนื้อในของสายในเวลาเขา test เขาต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้นะครับแม่เยี่ยมไปเลย
ครับผม
อย่างนี้นี่เองเป็นยังไงล่ะ
อย่างนี้นี่เอ ง
<laughs> อ้าวมาพูดเรื่องราคากันบ้างดีกว่า
ครับผมราคานะฮะสายแลนลิงก์จะมีสองขนาดด้วยกันคือขนาดหนึ่งร้อยเมตรราคา
ครับ อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
อืม
ฮะ
แล้วขนาดสามร้อยเมตรหรือพันฟุตเนี่ยที่ราคา สามพันห้าร้อย บาท
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าเทียบต้องเทียบกับพวกของธรรมดาไก่กาด้วย
อ่า ยี่ห้อทั่วไป
อ่ะ
ในท้องตลาดเขาขายกันยังไง
ก็พวกเกรดที่แย่ๆเลยนะประมาณ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย บาท
แต่นี่สาม
อ๋อ
สามพันห้าร้อย
พัน ห้า
ห้า
การติดตั้งสายส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องติดตั้งสายก่อนการตกแต่งเริ่มต้นขึ้น
เออ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณใช้สายที่คุณภาพไม่ดีแล้วเกิดมีปัญหาขึ้นมาคุณต้องรื้อใหม่หมายถึงว่าคุณจะต้องรื้อสายเก่าแล้วคุณจะต้องตกแต่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อืม อ่า
แล้วรวมไปถึงว่าอายุของสายที่เป็นพวกสายทั่วๆไปเนี่ยจะอยู่ได้ไม่ค่อยยาวนานเท่าไหร่
อ่านี่นี่นี่เอามาดู
อ่า
จริงจริง
อายุที่เขารับประกันดีกว่า
นี่
นี่ฮะ
นี่นะฮะ
เฮ้ยชุบนี่
สายแลนลิงก์นะครับบริษัทอินเตอร์ลิงก์เขารับประกันดูตัวเลขฮะ
ฮะ
สามสิบปีพี่หลาม
โอ้โห
นี่
เยอะนะนี่ชั่วลูกชั่วหลานน่ะ
สุดยอดเลยทีเดียว
เออ
เอาละครับ เมื่อมาผ่านมือรายการ The Reviewer เราต้องมาดูว่าสายแลนลิงก์เนี่ยมันน่าซื้อหรือน่าเมิน งั้นเราประเมินกันเลยครับ สายแลนลิงก์ที่เราประเมินกันในวันนี้ ผลออกมาก็คือ
พูดเลย
น่าซื้อ ซื้อสิครับ จ่ายแพงกว่าแต่มันดีกว่านะ
แน่นอน